สวัสดีจากออสเตรเลียค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ Blue Mountain Three Sister
วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศออกจากความเมืองในซิดนีย์ไปเที่ยวป่าเที่ยวหุบเขาที่อุทยานแห่งชาติ Blue Mountain ของประเทศออสเตรเลียกันนะคะ ซึ่งอุทยานแห่งนี้ใหญ่มากๆและสวยมากเราจะพาทุกคนไปชมด้วยกันนะคะ พร้อมทั้งพาไปนั่งรถไฟรถรางกระเช้าผ่านต้นไม้ใหญ่หุบเขาต่างๆนานานี้ด้วยกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนไปชมอย่าลืมกด subscribe นะคะ วันนี้เราออกจากบ้านกันตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ โดยที่ขับรถไปเนาะ ขับรถไปจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 1 ชั่วโมง 45 นาทีประมาณนี้นะคะ โดยแบบว่าใช้มอเตอร์เวย์แต่ว่าไม่ได้ใช้ทางด่วนนะ ซึ่งระหว่างทางก็แสงดีพระอาทิตย์ขึ้นพอดีอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าใครไปเร็วได้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ Blue Mountain ได้เลยก็จะดีมากนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นรองท้องมื้อเช้านะคะ แวะซื้อที่ปั๊มน้ำมันตอนเติมน้ำมันนะคะ โดย นี่เป็นครั้งแรกที่เรากำลังจะไป Blue Mountain นะคะ คือเราก็ถือว่าอยู่ออสเตรเลียมานานมากนะคะ แบบเคยอยู่มารอบนึงแล้ว แล้วก็ไปอยู่ที่อื่นแล้วก็กลับมาที่นี่อีก แต่ก็ยังไม่เคยไป Blue Mountain ซึ่งเท่าที่เห็นเพื่อนเราที่เขาอยู่ที่นี่มาพร้อมๆกันกับเรา คือทุกคนเขาไปกันตั้งแต่เขามาถึงอะทุกคนจะต้องได้ไปถ่ายรูปกับ Three Sisters นะคะ ซึ่งดิฉันไม่ได้ไปงงเหมือนกันว่าไปไหนมา เพราะว่า ก็ชอบการเดินป่าเดินเขานะ หรือว่าเราเพิ่งมาอินเดินป่าเดินเขาจริงๆ ตอนเราอยู่เกาหลีก็ไม่รู้ และตรงนี้ก็จะเป็นเริ่มเข้าสู่ ละแวกของ Blue Mountain นะคะ เป็นตัวเมืองรอบๆเนาะ ระหว่างทางก็จะเป็นบรรยากาศแบบเมืองที่มีความเก่าหน่อยไม่ได้แบบทันสมัยเหมือนอย่างในตัวซิดนีย์นะคะ และเราเห็นว่าแถวนี้ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงและอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ออสเตรเลียก็จะเข้าสู่ช่วงแบบฤดูใบไม้เปลี่ยนสีและหน้าหนาวกำลังจะมาก็จะเป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก่อนแล้วก็จะเข้าหน้าหนาวนะคะ ซึ่งแบบข้างทางเห็นแล้วก็แบบมีความสุขมาก ไว้เดี๋ยวหน้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเราจะพาทุกคนไปดูใบไม้เปลี่ยนสีกันด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ขับมาถึงตรงด้านหน้าทางเข้าแล้วนะคะ โดยเขาจะมีที่จอดรถด้านหน้าเลยนะคะ แต่ก็คือไม่ได้มีเยอะมากนะ ถ้ามาตอนที่คนเยอะแล้วก็อาจจะต้องขยับไปจอดที่อื่น ซึ่งที่จอดรถก็จะจอดได้ 1 ชั่วโมงนะคะ โดยเสียค่าบริการที่จอดรถนะคะ จะมีตู้ให้กดเลขทะเบียนของรถเรานะ และตรงนี้ก็จะเป็นจุดด้านหน้าเลยนะคะ ซึ่งเดินตรงไปก็จะเป็น Echo Point Lookout ที่ทุกคนจะไปยืนดู Three Sister กันนะ แต่ว่าพอดีเราอะอยากไปดูตรงอีกจุดหนึ่งที่เขาบอกว่าขยับมาหน่อยแล้วคนจะน้อยกว่า เพราะว่าตอนนี้ด้านหน้าก็มีคนประมาณนึงแล้วเหมือนกันนะคะ ซึ่งเราก็เลยเลือกเดินไปดูจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งก่อน ที่อยู่ถัดไปเดินไปน่าจะประมาณ 5 นาทีอะไรอย่างนี้นะคะ โดยระหว่างทางก็เป็นป่าร่มรื่น คือมันใหญ่มากจริงๆ ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะใหญ่มากขนาดนี้ แต่จากการที่อ่านมา เขาก็บอกว่า Blue Mountain เนี่ยใหญ่มากนะ
ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ Spooners Lookout ซึ่งคนจะเห็นเขาบอกว่าคนมันจะน้อยกว่าตรงที่เป็น ด้านแรกสุด ด้านแรกสุดจะแบบคนเยอะอะไรอย่างนี้นะ เราก็เลยเดินมาตรงนี้ก่อน ก่อนที่คนตรงนั้นจะมาตรงนี้เผื่อเขามากัน โอ้ อากาศดีมาก ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมง happy อุ้ย ตกใจ
I put these things. Chance will love it.
ตกใจหมดเลย ดูสิอากาศดีมากเลย ถึงแล้ว <laughs> มันแป๊บเดียวมากๆเลย
There is onions.
ไม่มีใครเลย โอ้ my god lucky lucky ถ่ายรูปดีกา
And the and Buddha.
และนั่นก็คือ Three Sister there.
That far.
Hello ไปไหนแล้วล่ะ
รำคาญ
ถ้าเป็นตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น ก็คนก็จะเยอะหน่อย อากาศดีมากจริงๆ วันนี้ยังเป็นวันอีสเตอร์อยู่นะ ยังเป็นวันหยุดยาวอยู่ เราก็เลยรีบมาแต่เช้า เพราะว่า เราจะไป เล่น ไปนั่งรถรางกับ กระเช้า ที่ Scenic World ที่มันอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ต่อ ซึ่งมันแบบ มันเขาให้เลือกเป็นเวลาเข้าด้วยอะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกนึกว่าเข้าได้ตลอด ก็เลยเลือกไปตอน 11:15 ซึ่งค่าเสียหายวันนี้ก็ 66 ดอลต่อ 1 คน ก็เป็น 132 ดอลจองออนไลน์มาก่อนนะจ๊ะ เข้าไปที่เว็บได้เลย Scenic World เดี๋ยวไปดูว่า ตรงนู้นจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้เราต้องมา enjoy view ที่ Three Sister กันก่อน สวยไหมเบ๊บ
สวยครับ
ก็คือมันใหญ่จริงๆอ่ะ มันใหญ่แบบ มันคือความใหญ่ของออสเตรเลีย แต่เขาบอกว่ามันเป็นเก่าแก่มาก เก่าแก่กว่าแกรนด์แคนยอนที่อเมริกาอะไรแบบนี้นะ เป็นแบบ10 เท่าอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันสวย วิวมันสวยมากเลยอ่ะ นั่น
ใจเย็นๆ
Three Sister สวัสดีครับ ผมชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเจยองครับ
<laughs>
กะโอโม
ขี้มูกไหล
กะโอโม
ตอนนี้เรากำลังเดินไป
ปอช่างสู้
ตอนนี้เรากำลังเดินไป ตรง Three Sister นะ ตรงตัวนั้นเลย แบบเดินไปเดินผ่าน ไปเดินทะลุ ไม่รู้เหมือนกันว่า จะเดินได้ไหม เห็นในรูปมันก็เป็นบันไดสูงอยู่นะ ซึ่งตอนนี้ก็ ไม่เปรี้ยวเหมือนเมื่อก่อนแล้ว โอ้ขี้มูกไหล อากาศเย็นนิดหน่อยนะ ใส่แค่เสื้อยืดมาเพราะเดี๋ยวมันจะร้อนแหละ
หนาวไหม
นึกถึงตอนอยู่เกาหลีแล้วเดินเขาเลยอะตอนอยู่เกาหลีนี่ไม่ได้อัดไว้เลย เดินเขาแบบ ทรหดอดทนมาก จนขาพังจนถึงทุกวันนี้แหละ
대구?
No no ฮะ โชชิมโชชิม โอ้ยแบบ scary อยู่นะ But kid can go so we can go. อยู่อะไร
และตอนนี้เราก็ไต่บันไดลงมาจนถึงข้างหน้า Three Sister แล้วนะคะ
Three sister
ซึ่งอยู่ข้างหน้าพี่สาวคนแรกนะคะ
see only one.
เป็น First Sister นะคะ ซึ่งตัว
มีสะพานให้เดินไปด้วยนะ
สะพานเนี่ยค่ะ ที่ข้ามไปตรงตัวหินก้อนแรกนะคะ
แต่ว่าวันนี้เขาปิด
จะชื่อว่า Honeymoon Bridge ค่ะ
ไม่ให้เข้าแล้ว
ซึ่งตอนนี้เขาปิดไม่ให้เราเดินข้ามแล้วนะคะ เนื่องจากว่าหินจะผุพังก่อน มันเหมือนจะเป็นการทำลายถ้าเรายังเดินข้ามไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้ สุดท้ายเขาก็ยุติการให้ข้ามไปตรงหินก้อนแรกนี้นะคะ พี่สาวคนแรกของเรานะคะ ก็เลยได้ชมวิว แต่เขาก็มีจุดให้เดินลงไปต่อนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ไปต่อค่ะ เพราะว่าเรามีที่อื่นต้องไปก็เลยไม่ไปดีกว่า แล้วก็ที่จอดรถก็จะ หมดเวลาด้วยนะคะ ไม่ได้ เพราะว่าการเดินลงไปต่อไปเรื่อยๆที่เขามีบันได 998 ขั้นเนี่ยค่ะ ก็จะต้องใช้เวลาประมาณนึงเหมือนกัน ก็กลัวกลับมาไม่ทันนะคะ
このここ。
มีทางให้ไปต่อ แต่ไม่เอาละ กลัว อลังการงานสร้างจริง
I've been around, but I can't get you out of my head.
โอ้ย
Try to stray,
ขากลับขึ้นมาคือแบบ
try to forget, but the thoughts, they seem to drown
โอ้ โอเค 괜 찮 아?
Me
me instead.
cookie.
เหนื่อย
Like
I've always wondered what it takes to fill this empty void inside.
exercise.
But now I've realized you were what I needed this whole time.
You see the bridge?
I've been around, no one else has got me feeling this way. Every minute, every hour I spend is on you every single day.
Three Sister
I've always wondered what it takes to fill
จอง
this empty void inside.
Scenic World ไว้ 11:15 ตอนนี้เพิ่ง 10 โมง เขาไม่ให้เข้า
Something about you
เขาให้มาตอน <laughs> เขาให้ มาตรงเวลา
makes me wanna be with you for a long time.
เขา บอกว่าเขาให้จอดรถได้ นะแต่เขาให้กลับมาทางเข้า ตามเวลาที่จองไว้ ก็เลยเดิน เขาบอกว่าให้เดินไป เราไปที่ไหนนะเบบ
Do ba do be do
เขาบอกให้เราเดินไปที่ ไปดู
do be do do do
waterfall น้ำตกเหรอ
Ogi.
do
Ogi.
แต่ยังไม่รู้ว่าอยู่ไหน เขาบอกว่าไม่ไกล
do ba do be do
They said not far.
He said.
He said not far.
ba do be do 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 do
แล้วก็เลยเดินออกมา จาก ข้างในนั้นเพราะว่า
do ba do
มันก็เข้าไปข้างในยังไม่ได้
Oh, Katoomba
ba do be do do
Falls maybe this one.
All deliveries อ๋อ
do do do
Katoomba Falls.
อ๋อ นี่ไง
do ba do be do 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 da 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 da.
ปะ ก็คือ Three Sister we spend less than 1 hour เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ได้เดิน ถ้าใครไม่ได้จะไปเดินทางไกลมันก็ใช้เวลาแค่ประมาณไม่ถึง1ชั่วโมงนะ This way.
Can't see the bottom.
อืม
Something that I want to see that. Oh, every time I take out my phone, take my step.
อืม
More fun. More fun because it's alone. Oh, it's the cable car.
อ่า
Oh, too high.
อุ้ย We are going to take in there.
From there to there.
จะยองจะร้องไห้ไหม ตอนที่ต้องอยู่บนนั้น อ๋อ It's not driving fast. อ๋อ
Second.
Maybe you should go to listen to that one.
No, that's from tour.
รอเวลา ตอนนี้ข้างในไม่มีที่จอดรถแล้วอะที่จอดรถเต็ม เขาให้เลยไปจอดตรงนู้น แต่ว่าของเราจอดอยู่ข้างในแล้ว ไม่แปลกเพราะว่าเขาไม่ได้กำหนดเวลาในการอยู่ แค่กำหนดเวลาในการเข้า เพราะฉะนั้นใครจะเล่นนาน จอดอยู่นาน นึกออกไหม
Start with the Skyway first to a lookout and a 10-minute walk. Line up, hop back on it, brings you to this main building here. Coming down to the valley, you can go with the railway or the cableway. It's your choice. To a 10, 30 or a 50-minute walk. It connects the bases of our two rides. Hop back up. Last rides are at 4:50
โอเค
tonight.
So what's the best time for you? We could play your games, but I could never see me lose. And I've been checking out your moves. You will slip and slide, but I can always get.
มีคนกลัวหนึ่ง กลัวมาก
See.
ใกล้ถึงคิวแล้ว คนเยอะมาก
But I look quick. We could change shape and take. With a broken heart and nights apart, I'm wide awake and I'm just still thinking about you, baby. I've been doing all I can, baby. I'm not better
So moving right now, right towards clear. That's your right hand side, 46 Pools take you to the Yarra Games and the Golden Eagle. Middle of the valley into a large flat top plateau. To the right of that, you see a little building, a rock formation, Blue Castle. All right, as we continue to make our way out, guys, if you're in the middle, you might see a little slanty river through the bottom. That'll be your Kippump River. That's going to be your eyes corner of your journey all the way down from Sydney to
นางไม่กล้ามองวิวอ่ะ
Don't get most of these trips. The water comes out of there, and that's when the trains are able to come across. So that's why the water is letting go through the cabin on this side. You be able to go down there on the right hand side. You can move around. You got a little cliff view lookout just to the left as well. And you turn right, 15-minute round trip to the top of the waterfall.
หลังจากที่ท้องอิ่มแล้วนะ คะเบอร์เกอร์หมดไปแล้วเราก็ไปต่อกันที่
They said this one
Railway นะคะ ซึ่งเขาเคลมว่าอันนี้เป็นอันที่เหมือนแบบรางรถไฟที่ชันที่สุดในโลกเลยนะ เราก็ไม่รู้ว่าจะชันขนาดนั้นจริงไหม แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าจะหวาดเสียวเหมือนในสวนสนุกนะเราคิดว่าเพราะว่ามันก็ดูเหมือนเด็กๆอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าอันนี้เป็นอันที่สนุกที่สุดแล้วในทั้งหมดเพราะว่ามันก็คงตื่นเต้นดีนะ โดยที่แถวหนึ่งจะนั่งได้ประมาณ 3-4 คนนะคะ เราอยากนั่งข้างหน้าแหละ แต่ว่าไม่ได้ไม่ทัน เราก็เลยได้อยู่ประมาณแถวที่ 3 นะ โดยที่ตัวกระจกด้านนอกก็จะเป็นใสๆให้เราได้เห็นวิวเห็นบรรยากาศของ Blue Mountain นะคะ
Welcome aboard the Scenic Railway. My name is Kel, right at the back of the train, taking you down to the Jamison Valley. So please keep a hold of all loose, valuable items, including any small children you wish to keep with you. This is the world's steepest railway. Choo-choo!
Alrighty, welcome down to the Jamison Valley. When the train comes to a stop, the doors will open on your left-hand side.
Yeah.
Up the stairs and over the bridge to one of our three
Easy. Much better.
boardwalks.
Better than that.
Much better, much better.
Just by the capital cableway ride. On the railway, you will the left-hand side, or the platform line on the right-hand side.
ไปขึ้นเครื่องสุดท้ายแล้วนะ เป็นกระเช้าอีกเหมือนเดิม อันนี้ this one ก็ Sky something ไหมเช็ค
Is it gonna take me?
และอันสุดท้ายนะคะก็เป็นเคเบิลอีกเหมือนกันนะคะ แต่เป็นเคเบิลที่พาเราขึ้นกลับขึ้นไปข้างบนนะคะ จากที่เรานั่งตัวรถไฟลงมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็พาเรากลับขึ้นไป จริงๆเราจะไปนั่งรถไฟถอยหลังกลับขึ้นไปก็ได้นะคะ แต่ว่าคิวยาวมากเราก็เลยมาขึ้นตัวเคเบิลนี้ก่อนนะคะ ซึ่งเคเบิลนี้ก็พาเราข้ามหุบเขาอีกเหมือนเดิม ซึ่งเราก็จะเห็นอีกมุมมองหนึ่งอีกด้านอีกฝั่งหนึ่งจากที่เราเห็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง เข้าใจไหมเอ่ย <laughs> ซึ่งก็วิวสวยดีค่ะ ท้องฟ้าสวยมาก ซึ่งก็ถามว่าคุ้มไหมที่มาคุ้มนะคะ เราว่ามันก็ได้ความสนุกได้บรรยากาศ แต่ถ้าใครขยันหน่อยอะเล่นหลายๆรอบเราว่าน่าจะคุ้มมากค่ะ แต่ว่าเราไม่ไหวแล้ว เล่นแค่อย่างละรอบก็โอเคแล้ว เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ของที่นี่นะคะ ยังเป็นวันอีสเตอร์วันสุดท้ายนะ คนก็มาเที่ยวแล้วบวกกับนักท่องเที่ยวอีก ซึ่งคนเยอะมาก และตรงนี้ก็เป็นจุดของฝากนะคะ ตุ๊กตาน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย หมีโคอาล่าเอ้ย ตามสัญลักษณ์ของออสเตรเลียนะคะ และเขาก็มีกระเป๋าตังค์เป็นหนังแคนการูนะคะ หนังจิงโจ้ขายด้วย แต่ว่าเราก็ไม่ได้ซื้อมานะ หากใครสนใจนะคะ อยากลองมาเที่ยวออสเตรเลีย แล้ว ต้อง list ว่าไปที่ไหนแล้วมาดูคลิปนี้ก็อย่าลืม list กันมา Blue Mountain นะคะพลาดไม่ได้จริงๆนะ และก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของเราจนจบนะคะ หากชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ เราจะพยายามอัปเดตคลิปในออสเตรเลียสนุกๆให้ทุกคนดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ